เลิกงานมาตีห้าที่นี่มีรถสวนมา มอไซค์ซาเล้งอ่ะไฟไม่มีเลยเพราะนี่หักหลบโอ้พระเจ้า
เออ
ขอบคุณครับที่เข้ามาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าสวรรค์จะเปิดออกเมื่อท่านได้ยินคำพยานและสวรรค์จะทรงตรัสกับท่านและสอนท่านบางสิ่งบางอย่างให้ท่านเกิดความเชื่อเกิดความเข้าใจและพี่น้องจะมีพระพรและมีประสบการณ์กับความแสนดีของพระเจ้านะครับเชิญฟังคำพยานครับ
วันนั้นฝนตกเลิกงานมาตีห้าใช่ไหมมาถึงแยกลาซาเนี่ยทางยกระดับ ทีนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พูดกันในใจพ่อว่าไปทางขวานะขวาเฮ้พ่อยังความคิดยังเป็น เนื้อหนังอยู่อะเนื้ออย่างอ่ะทางขวาทำไมต้องขวาขวาปกติลงสะพานมันต้องแอบซ้ายตลอดก็เลยเบี่ยงเบี่ยงขวามาหน่อยพอไปได้สักพักเนี่ยประมาณครึ่งกิโลเออยังมีมันยังมีไปไปซ้ายหน่อยๆคือความคิดของเอ่อเนื้อหนังของเรามนุษย์ไง
เออ
แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกไปทางขวาที่นี่มีรถสวนมา มอไซค์ซาเล้งอ่ะไฟไม่มีเลยที่นี่มันฝนตกเนาะแค่ครึ่งเมตรอาจจะสวนจะบวกกับรถซาเล้งอ่ะ
เออ
พอนี่หักหลบโอ้พระเจ้าหักหลบไม่ทันไม่งั้นอะบวกแล้วไม่ไปซ่อมรถเขาอีกซ่อมตัวเองอีกอ่ะซ่อมรถซ่อมทั้งคนซ่อมทั้งรถอีกอ่ะนั่นนะโอ้โหเดี๋ยวพระเจ้าทุกคนมาเมื่อเหมือนทูตสวรรค์ผลักออกมาก็เลยจากจากที่ว่าจะด่าเขาเนี่ยว่าขอโทษนะขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs>
เป็นงั้นเลย
อืม ปกติจะจะด่า
จะด่าเลยปกติด่าเนี่ย
แต่ว่าเป็นลูกพระเจ้า
เอาลูกพระเจ้าเหมือนก็พระวิญญาณบอกบอกต้องขอโทษครับขอโทษครับเพราะ
เอเมนเอเมน
เออขอบคุณพระเจ้าจริงๆถ้าเป็นสมัยก่อนนะตอนนั้นนะถ้าตอนก่อนเชื่อพระเจ้านะ
ก่อนเชื่อรับเชื่อพระเยซูนะ
ชนไปแล้ว
อุบัติเหตุ
บ่อยมากอุบัติเหตุบ่อยมากก่อนที่จะเชื่อเชื่อพระเยซูอ่ะเจ็บตัวทั้งปีเลยก่อนมารับเชื่อยังแขนหักอยู่เลยข้อหักอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้รู้แล้วเหมือนกับผีแห่งการรูปเคารพแห่งการสาปแช่งที่เราเราเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนั่นน่ะเป็นคำสาปแบบเป็นคำสาปแช่งมีผีด้วยก็เมื่อก่อนเนี่ยรูปเคารพเยอะเนาะตั้งรูปเคารพเต็มห้องเลยผีเจ้าเข้าทรงไหว้หมดเลยใครบอกที่ไหนที่ไหนดีไปหมดเลย
เป็น
อุบัติเหตุไม่มีเลยอ่ะไม่เกิดเลยสองปีกว่าเนี่ย
ไม่มีอุบัติเหตุ
ตั้งแต่มารับไฟพระวิญญาณ
อืม
จากน้ำองุ่นใหม่นะเอาให้อาจารย์ดอกเตอรคมเอกมาวางมือพวกนี้หายไปเลยเกิดอุบัติเหตุไม่ไม่ไม่มีเลยอ่ะ
อัศจรรย์
วันนั้นนะไปทำสวนเนาะสวนข้าวโพดที่นี่อธิษฐานนะขอพระเจ้าว่าปกป้องที่นี่เหมือนพระวิญญาณมาบอกบอกในใจบอกว่าหยุดเพราะจะก้าวไปเนี่ยพอมองลงพื้นอ้าว
งู
งูเห่าขดอยู่ก้าวเดียวละเหยียบเลยเหยียบไม่งั้นแว้งกันแน่ วันนั้นที่ที่ป่วยเหรอเข้ากลุ่มอธิษฐานหลังจากนั้นก็เข้านอนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะนอนก็นอนไม่หลับมันปวดร้าวมันแน่นหน้าอกหมดแรงเหงื่อไหลจนตัวร้อนทั้งตัวเลย
อืม
ดูที่ก็เป็นไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตเลย มันหายใจไม่ออกมันแน่นหน้าอกก็เลยลุกขึ้นมาอธิษฐาน พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่บนสวรรค์พระเจ้าองค์เดียวที่ทรงพระบุตรมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปแทนลูก ขอพระโลหิตพระเยซูมาชำระสิ่งไม่ดีๆชำระความเจ็บป่วยปวดร้าวให้ลูกด้วยตอนนี้เถอะคุกเข่าอธิษฐานเป็นชั่วโมง พูดภาษาพระวิญญาณไปด้วย ไม่อยากตายตอนนี้ทรมานนะเหงื่อไหลเป็นชั่วโมงพยุงตัวพยายามพยุงตัวขึ้นมาคุกเข่าชูมือลูกเชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้ารักลูกลูกรักพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐแล้วความปวดรวดร้าวนะเหือที่ไหลเนี่ยก็ค่อยหายใจที่มันสั่นมันแน่นหน้าอก ค่อยๆหายพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเลยพระเจ้าอยู่ใกล้เราพระเจ้ารักษา
เอเมน
องค์นี้ลูกจะถวายเกียรติ แด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวลูกจะเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ที่ทำให้ลูกไม่ตายแล้วทำให้ลูกรอดได้ขอบคุณจริงๆก็
เอเมน
พระเจ้าทรงอัศจรรย์ พระเจ้าทรงรักษาไม่มีพระไหนแล้วที่สร้างอัศจรรย์ที่มาตายไถ่บาปลูกพระเจ้า ส่งพระบุตรเพียงองค์เดียวไถ่บาปให้มนุษย์ทุกคนเลย ที่เชื่อพระเยซู เชื่อพระเยซูจะรอดผมอยากจะขอหนุนใจพี่น้องครับว่า ให้มารับเชื่อพระเยซูเถอะครับ มีพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเรารอดได้เพราะว่าเราไม่เชื่อแล้ว มีชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์เราจะได้ไม่ตกนรกบึงไฟตั้งแต่ผมมารับเชื่อนี้ชีวิตดีขึ้นไม่ว่าชีวิตครอบครัว ชีวิตการงานการเงินดีขึ้นแบบอัศจรรย์เลย มีแต่สันติสุขมีแต่ความชื่นชมยินดีรักลูกรักครอบครัวมากขึ้นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองขอบคุณพระเจ้าผมอยากจะหนุนใจครับ
เอเมน
ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อขอให้มารับเชื่อครับขอบคุณพระเจ้าอาเมนครับ
พระเจ้าอาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณที่ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าหนุนใจพี่น้องนะครับให้เกิดความเชื่อถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือยังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมอยากเชิญพี่น้องให้มาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับ พระเจ้าสร้างโลกและจักรวาลลองมองสิ่งแวดล้อมดูสิครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับ พี่น้องครับพระเจ้าที่ผมพูดนี้คือผู้ที่สร้างโลกและจักรวาลและสร้างท่านขึ้นมาพระคัมภีร์พูดในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสองบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์เลย เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์นั้นเราเป็นคนบาปเราถึงได้ประสบปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตเช่นความเศร้าใจการเจ็บป่วยความยากจนความสัมพันธ์แตกสลาย มี คำสาปแช่งมีปัญหาในชีวิตเยอะแยะเพราะความบาปและพระเยซูก็ มาเกิดในโลกมนุษย์พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้ามาเกิดในโลกมนุษย์เอาความบาปของเราไปและประทานพระพรให้กับเราประทานความรอดให้กับเราเราจะได้ไม่ต้องยากจนไม่ต้อง ประสบการสาปแช่งผมอยากเชิญพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายให้แก่ท่านและพระองค์เอาความบาปของท่านไปประทานชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่านและท่านประกาศด้วยปากท่านก็จะได้รับความรอด และท่านจะมาเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์จะเป็นพ่อของท่านและดูแลท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับพูดกับพระเจ้านะครับไม่ใช่พูดกับผม ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป พระองค์บริสุทธิ์ ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ พระเยซู เป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก ขอบคุณพระเยซู ลูกกลับใจแล้ว ลูกเชื่อว่า ความบาปของลูก ได้รับการให้อภัย และลบล้าง โดยพระคุณ ของพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ศึกษาพระวจนะ ไปคริสตจักร รับใช้พระองค์ ลูกเชื่อว่า พระองค์ เป็นพระบิดาของลูกแล้ว และชื่อของลูก ถูกบันทึก ไว้ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ ขอบคุณพระเจ้า เอเมนในนามพระเยซู แสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้านำทางพี่น้องนะครับเรามาเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับเชื่อว่าพระเจ้าจะพาท่านสูงขึ้นสูงขึ้นดูแลท่านรักษาความเจ็บป่วยของท่านและนำท่านไปพบคริสตจักรที่ดีพบผู้เลี้ยงที่ดีและอยู่ในสังคมคริสเตียนที่ดีที่จะนำท่านให้ไปรู้จักพระเจ้ามากขึ้นสังคมที่ คนรักพระเจ้าและเกรงกลัวพระเจ้านะครับหวังว่าพี่น้องจะได้มาพบผมในการประชุมในเมืองของท่านนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ